กระทรวงมหาดไทยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาผักตบชวา ที่มีอยู่ในแม่น้ำ คู คลอง และแหล่งน้ำสาธารณะต่างๆ ซึ่งได้สร้างปัญหาเกิดผลกระทบต่อวิถีการดำรงชีวิตของประชาชนเป็นวงกว้าง และเพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม คณะกรรมการอำนวยการบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาผักตบชวา โดยมีท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นประธาน ได้มีมติเห็นชอบกำหนดให้มีการรณรงค์เพื่อแก้ไขปัญหาผักตบชวาพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันสิ่งแวดล้อมไทย 4 ธันวาคม 2559 โดยให้ทุกจังหวัดกำหนดสถานที่ในการจัดกิจกรรม โครงการวันสิ่งแวดล้อมไทยร่วมใจกำจัดผักตบชวา และดำเนินการจัดเก็บผักตบชวาพร้อมกัน จังหวัดสกลนคร ได้กำหนดจัดโครงการจิตอาสาประชาร่วมใจกำจัดผักตบชวาทั่วไทย ในวันสิ่งแวดล้อมไทย และเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 5 ธันวาคม
ก็พี่น้อง
2559 โดยมีทุกภาคส่วนบูรณาการร่วมกัน และได้นำเครื่องจักรกลเข้ามาร่วมดำเนินการ
คนหลัก เพื่อให้สิ่งแวดล้อมนั้นก็มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับโครงการส่วนราชการและก็ท้องถิ่น และที่เป็น
จากความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน ที่ได้ระดมกำลังคนประมาณ 600 คน รถแบ็คโฮจำนวน 10 คัน รถบรรทุก 22 คัน เรือกำจัดผักตบชวา 5 ลำ และเรือท้องแบนจำนวน 2 ลำ ทำให้ภายในวันเดียวจังหวัดสกลนครสามารถกำจัดผักตบชวาได้กว่า 2,000 ตัน ส่วนผักตบชวาที่เก็บได้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครจะนำไปผลิตเป็นปุ๋ยที่โรงงานผลิตปุ๋ยของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อไว้แจกให้กับประชาชนใช้ในภาคการเกษตร ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มรายได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง